เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตัวละครมาแบกกิลด์เพิ่ม ตอนนี้ผมมีตัวอยู่ร้อย ยี่สิบสี่ใบ มาดูกันว่าจะเป็นตัวแบกหรือว่าภาระ ผมว่าดูจากทรงแล้วน่าจะภาระ ตัวแบกไม่น่ามา ปุรีปุรีมาแน่ผมว่าสุ่ม ทีแรกไปก่อน มาดูกันว่าจะออกไหมโลแรก ข้ามไปเลยเออ มาไหม โอ้โหเอาแล้วไงสีม่วง มาไปต่ออีกสิบ มันจะออกไหม ข้ามไปเลยเออ ทองทองมาหน่อยเพื่อนทองทองโอ้โหม่วงอีกแล้วจุดเดิมเลยเนี่ย โอ้โห โฟอาร์มหืม โฟอาร์มมาได้ไงเนี่ย ไปกันต่อโลต่อไป โอ้โห มันจะออกทองให้ไหมเนี่ย ต่อยตานี้ผมต่อย ตานี้ม่วงไงสองม่วงด้วยเป็นไงล่ะ แล้วม่วงแฝงไงทำไมมันไม่ทองแฝดวะเฮ้ย ลินลิน ไปกันต่อ เราจะไม่หยุดแค่นี้ เราจะไปกันเรื่อยๆ ทองไหมทองทองมาหน่อยโหม่วงอีกแล้วสเน็กแมนเจ้าสเน็กแมนแม่งมาตลอด ไปครับ ต่อยปึ้ง ม่วงอีกแล้วโอ้ยกี่โลแล้วไหมเนี่ย เกิน ม่วงตลอดทองไม่มาโอ้ยวิดพื้นงี้ ตาต่อไปผมว่าออกแน่ อีกสิบใบออกแน่ตานี้ รอบนี้ มันเมื่อกี้มันวิดพื้น ออกไหม ฟึบ ต่อย อ่าทองแล้วทองแล้ว หุบปากแล้วตั้งใจดูให้ดีใครวะเนี่ยไม่คุ้นเลย ใครวะ โอ้ย แฝดประกายแสง มันก็ ดีไหมก็ไม่ดีตัวจังกะออก มันก็ ไม่เชิงว่าดีแต่มันก็ได้ได้อยู่วะ ให้อภัยให้อภัย โลนี้ทองมาติดติดกันเลยไหม ฟึบ มาไหม เฮ้ยทองติดกันเลยโอ้โห โอ้โห ออกจากคุกเพื่อมาเจอแก โอ้โห ตัวนี้ โอ้ เห็นแล้วแม่งขนลุก โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว ขนลุกเลยว่ะ ไปกันต่อ เกมเอ้ย ขอตัวดีๆหน่อยเถอะเอ้ย เพื่อนเอ้ย เกม ต่อยไป ม่วง ผมว่าน่าจะมาแค่นี้หรือเปล่า อีกสี่สิบใบผมว่าน่าจะทองน่าจะมาอีกรอบ ถ้าไม่ออกนี่มันไม่ใช่ละ ถ้าไม่ออกนี่มันก็จะเกลือเกินไปละ มาไหม เป้ง โอ้โห เกลือจัด โอ้โห โคตรเกลือ เลยกี่รอบนะ ต่อยไว้ ปิ้ง ม่วงมาอีกแล้วเว้ย ทองมาหน่อยเฮ้ย มันหายไปนานแล้วนะ เลยยี่สิบ โอ้ย เผลอไปกดหนึ่งใบ เอาแล้วไง หนึ่งใบ ผมก็จะลุ้นอะว่ามันจะออกทองไหม ฟึบ ทองให้ผมเถอะ โอ้ฟ้า โอ้ หมดหวังละ ความหวังผมหายไปกับใส่น้ำตา น้ำตาไหลเลียนอะ โอ้โห มาสิบใบ เหลืออีกสองรอบ อันนี้ก็ใกล้ละ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดก๊อกมันแล้ว แม็กใส่ฟ้า โอ้โห รอบสุดท้าย สุดท้ายผมว่าแฟนสวย ฮึบ มาหน่อย ฮึบฮึบหน่อย ฮึบไป ฮึบ ต่อย ฟึบ เป้ง มาหน่อยเฮ้ย โอ้โห จบแล้ว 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 มันไม่มาแล้ว โอ้ ใครวะเนี่ย หน้ากากหวาน ฮะ ไอดีนี้ผมยังไม่มีหน้ากากหวานล่ะ โอ้โห เกลือยังตัว เอส อาร์ ก็อาจจะได้ โอเค ขอรับของก่อนละกัน ผมว่าถ้ารับของได้น่าจะสุ่มได้อีกหนึ่งรอบ ถ้ารับของหมด ตัวม่วงสองใบ เอาไงดี สุ่มเลยไหม จะสุ่มเลยไหม อันนี้ก็ภารกิจซุยริวเพิ่งมาใหม่ อ่า มันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ มาสุ่มกันดีกว่าว่าจะได้อะไร จึ๊บ เฮ้ย อ่า ของดีออกเฉย ได้ไงครับเนี่ย มาแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ไปหาเพชรมาครบเป็นที่เรียบร้อย อีกสิบใบ ได้แล้ว มา รอบนี้ต้องทองละ รอบสุดท้ายจริงๆละ เดี๋ยวผมจะไปละ เป้งไป ม่วง โอ้โห จบ จบ โอเคครับ ถ้าใครดูจบแล้วก็ ผมมีอยากจะบอกว่า ขอสุ่มตัวม่วงอีกสองใบ แค่นั้นแหละ มันก็จะครบสิบใบพอดีในการสุ่มตัวม่วง ทองไม่น่าออกหรอก ท้อป่ะ แม่งสองใบ ตัวม่วงนี่กว่าจะหาได้แต่ละใบ แม่ง น้ำตาแบบไหลเป็นสายเลือดอะ โคตรหายาก มาข้ามไปเลย ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเล่นเซิร์ฟจีน ถ้าใครอยากไปด้วยก็ตามมานะจ๊ะ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ขอตัวลาไปก่อน สรุปแล้วก็คือได้ตัวภาระมาเพิ่ม ไม่ได้ตัวแบก
Yeah โอเคโอเค ปีนี้พวกกูมาแรงต้องขอโทษทีว่า bro พวกมึงแม่งเห็นตอนกูรวยแต่มึงไม่เคยเห็นตอนกู broke feel ตอนนี้แม่งโคตรจะมาพอกูแดกทอมผสมกับโค้กเมียมึงดูทรงแล้วต้องการกูเลยบอกให้เมียมึงนั้นโม